มาแล้วจ้า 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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว ดึกดึก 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 ตี 1ที่ไทย อุ้ย ตี 2นี่ ตี 2แล้ว หาว่าตี 1 ตี 2แล้ว ไม่ใช่ตี 1 ตี 2แล้ว ทางนี้ 2 ทุ่มจ้า พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา เขาว่า ยามว่างทุกคน เย็นอยู่นะ กินกันเอลาซันเพิ่งจะหมด เสื้อตัวเดียวเอาไม่อยู่เลยเนี่ย เปลี่ยนเสื้อก่อน เสื้อแขนอันนี้เอาไม่อยู่ ตัวเดียวเอาไม่อยู่ ใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อนเด้อ เสื้อตัวเดียวเอาบ่อยู่เด้ หนาวเด้ เย็นแขนอะ เย็นแขน เย็นแขน เอาบ่อยู่ ตัวเดียวเอาบ่อยู่ ใส่เสื้อผิดเสื้อถูกจังได เป็นใส่เสื้อก่อนเด้อ เย็น เสื้อตัวเดียวเอาบ่อยู่ นี่ขนาดใส่สองชั้นนั่นแหละ แต่แขนมันไอ้นี่ไง มันไม่มีไหมพรมไง ต้องใส่ไหมพรม เย็นแขน เอาบ่อยู่ <laughs> ใส่เอาบ่อยู่ ต้องใส่อีกตัวหนึ่งอะ มันเย็น เย็นแขน เย็นแขน ตัวเดียวเอาไม่อยู่ทุกคนเอ้ย ต้องใส่อีกหนึ่งชั้น ชั้นเดียวไม่ได้ ต้องสองชั้น สองชั้น ขนอะไรก็ติดปาก ติดปาก แล้วก็ต้องคลุมหมวกด้วยนะคะ ต้องคลุมหมวกด้วยนะคะ บ้านเราไม่หนาวขนาดนี้ไง ที่นี่หนาวใช่ไหม เต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีตอน 2 ทุ่มที่เบลเยียม ตี 2ที่ไทย มาอีกแล้วทุกคนเอ้ย ยามว่างของเรา ที่นี่ตอนเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็จะว่าง ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาคุยกันนะ เมื่อเย็นเย็น โอ้ยทางนู้น-8เลยอะทางนี้4 องศา เยอรมัน เยอรมัน-8ทางนี้4 องศาวันนี้ Good evening ทางนี้จ้า วันนี้วันอาทิตย์เหรอ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม อาทิตย์ใช่ไหม วันอาทิตย์ใช่ไหมวันนี้ 2 ทุ่ม 20วันอาทิตย์ 13จะถึง Black Friday วันอาทิตย์แต่ที่นี่เขา ปิด3 วันอะไม่มีของขายรถไฟเครื่องบินอะไรก็ปิด ยามว่างเราก็จะมาคุยกับโทรศัพท์ ไม่มีใครคุยก็คุยอยู่กับโทรศัพท์นี่แหละ คุยกับโทรศัพท์ คุยกับโทรศัพท์ อ๋อไม่รู้อะไรมันมองไม่เห็นอะ มันมองไม่เห็น น้องลินหรือเปล่าน้องลินเข้ามาคุยกันน้องลิน น้องลินเข้ามาคุยกันเลยน้องลิน ทางนี้ยัง2 ทุ่มเองน้องลินหนาว บ้านน้องลินกี่องศา พี่ก็อยู่ตรงนี้แหละน้องลินนะ ไปไปมาก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนั่งคุยกับโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> วันๆก็นั่งคุยกับโทรศัพท์นี่แหละ คุยกับตัวเองอะ นั่งมองแล้วก็คุยกับโทรศัพท์ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาคุยกันเดี๋ยว น้องลินหรือเปล่า กินข้าวอย่างน้องลินแต่น้องลินไม่กินข้าวเย็น ใช่ไหม เพราะว่าไม่มีใครหรอกมีน้องลินคนเดียวแหละที่จะเข้ามา ใช่ไหม ใช่ไหมน้องลิน ที่อื่นเขา-8แล้วนะที่นี่4 องศา พี่ก็มาคุยอยู่หน้าจอนี่แหละ คุยกับตัวเองอยู่หน้าจอ มาวันละนิด เพราะว่าทำอันนี้ไม่เป็นไงเขาเก็บอะ ลืมแล้วว่าเวลาเราไลฟ์สดอะเก็บเอาไปตรงไหนอะลืม เวลาเราไลฟ์สดเราต้องเก็บไปตรงไหน เพราะว่าไลฟ์สดมันอยู่ได้แค่เดือนเดียว เขาก็ลบออกแล้ว แล้วเราเก็บเอาไปตรงไหนอะ ก็จะว่าเก็บเอาไปอันอื่น เก็บไปลงอันอื่นอะ ใช่ไหม เย็นๆอยากกินแอปเปิลเลยนะกินอันนี้ไปไม่อิ่มกินแอปเปิลกินแอปเปิลแอปเปิล เย็นมากๆน้ำมูกก็จะมา เราจะไปหาแอปเปิลกิน จะไปกินแอปเปิล ทักทายตอนเย็นนะคะ พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา เมื่อเธอ อยู่ในโลก จ้า ดาดา เมื่อแผ่นดินฟังชน นั่นก็คือ หาไม่เจอ หาไม่เจอหาไม่เจอ พาดแป๊บเดียวขึ้นมาแป๊บเดียว8 นาทีแล้ว แป๊บเดียวเอง ไม่รู้จะไปร้องเพลงให้ใครฟัง มีเครื่องแต่ไม่ได้ร้องเพลง มันก็เหนื่อยเนาะ ผ่านไปผ่านมา เขาว่า ของพวก ดอกไม้ นี่มันก็มีสีเขียวเหมือนกัน แล้วก็มีอันเดียว เวลาขึ้นไลฟ์ ตรงนี้มันเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่าไม่รู้อะ ที่มันขึ้นมานี่เพราะมันเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่า เมื่อกี้ใส่เสื้อตัวเดียวเย็นอะเย็นแขน เสื้อตัวเดียวเอาไม่อยู่ เสื้อมันบางเลยมันเป็นเสื้อมันไม่ใช่ผ้าไหมพรม ต้องใส่เสื้อสามตัวหน้าหนาว ต้องมีกั๊กข้างในอีกตัวนะ ต้องมีตัวข้างในอีกตัวหนึ่งถึงจะเอาอยู่นะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่และน้ำก็จะ ว่าแล้วเดี๋ยวต้องไปตั้งน้ำอุ่นอย่างนั้น มันต้องไปตั้งน้ำอุ่นเอาไว้กินข้างบนไม่งั้นมันเย็นอะน้ำเย็นมาก ไปอุ่นแอปเปิลสักหน่อยดิอุ่นแอปเปิลให้มันร้อน ให้มันอุ่นๆน้ำเย็นแล้วมันจะมี เดี๋ยวจะไปตั้งน้ำอุ่นหน่อยก่อน มันเย็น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  มันเย็นมันเย็น มันจะเย็นเกิน ตั้งน้ำอุ่น ว่าจะกินแอปเปิ้ลสักหน่อยหนึ่ง เอาแอปเปิ้ลมากิน แอปเปิ้ล กินแล้วเดี๋ยวก็จะไปนอน กินเสียงดังนะ กินไป กินไป กินแอปเปิ้ลนะจ๊ะ แอปเปิ้ลกวน หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย เร็วนี่นั่งก่ายขาได้ นัดบอกจะขึ้นไลฟ์มันไม่เห็น หาเจอไหมเนี่ย หาไม่เจอ หาไม่เจอ เปิดเป็นเพื่อน เอาไว้เป็นเพื่อน มันไม่ได้ มันไม่มีอ่ะ บอกว่าจะไลฟ์ไม่ไลฟ์ พอเวลาเอาน้ำอุ่นขึ้นไปข้างบนนะ ไม่ได้กินหรอก รักเธอ เธอ รักจน รักฉันสักหน่อยนะเธอ อย่าเธอ ความจริงสิ่งใด จะเปลี่ยนไป ไปแล้ว จะไปแล้ว จะไปแล้ว มาอยู่หน้าจอประมาณนี้ เย็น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  ไม่มีเพื่อนคุย <laughs> ไม่มีเพื่อนคุยมาคุยอยู่หน้าจอ ผมยาวก็ยัง ผมมันอยู่แค่นี้มันก็เลยจะฟูฟูพองพอง <laughs> ผม คันหัวเด้ อยู่ที่นี่ อากาศเย็นๆอย่างนี้ หนาวอย่างนี้สระผมต้องรอให้แบบร่างกายอุ่นถึงจะสระได้ ต้องรอให้แบบมันร้อนให้มันวอร์มให้อุ่น ถึงจะไปสระผมได้เพราะเวลาสระผมใช้เวลานาน ผมมาถึงตรงนี้แล้ว ตอนแรกก็ยาวพอยาวแล้วก็สั้นสั้นแล้วก็อยากยาว <laughs> ขนไม่พอดี ไปแล้ว ไปแล้ววันนี้มากี่รอบสองรอบหรือสามรอบเนี่ย สองใช่ไหม น่าจะประมาณสองรอบนี่นะ สองรอบหรือสามรอบเนี่ย ไปแล้วนะ Good night นะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ